มาหัดอ่านออกเสียงภาษาไทยให้ถูกต้องไปกับพี่บัวกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาฝึกผันวรรณยุกต์ อักษรต่ำเดี่ยว ตอนที่ สิบสอง ค่ะ งอเออเงอ เงอเอกเงอ เงอโทเงอ เงอ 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 นอเออเนอ เนอเอกเนอ เนอโทเนอ เนอ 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 มอเออเมอ เมอเอกเมอ เมอโทเมอ เมอ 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 ยอเออเยอ เยอเอกเยอ เยอโทเยอ เยอ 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 รอเออเรอ เรอเอกเรอ เรอโทเรอ เรอ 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 ลอเออเลอ เลอเอกเลอ เลอโทเลอ เลอ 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 วอเออเวอ เวอเอกเวอ เวอโทเวอ เวอ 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 หากน้องๆถูกใจเนื้อหาในคลิปนี้ของพี่บัวนะคะ สามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่บัวได้ค่ะ